คี่ว่าบุญมากแต่อยู่ที่ไหนมีสบาลีในอังคุจริกายนวาวการิบาตเล่มยี่สิบสามหน้าสี่ร้อยหกว่าจเริญนอนิจจสัญญาจเริญนอนิจจสัญญาช่วเวลาดีดนิ้วทีเดียวสำเร็จะจะเริยนสำเร็จช่วเวลาดีดนิ้วทีเดียวเนี่ยมีผลคือมีบุญมากกว่าเลี้ยงสระสงค์ทั้งหมดและมีพระพุทธเจ้าเองเป็นประมุข ้ากเราสามารถมีบุะสมงทั้งหมดในพุทธศาสนามารดวงพพระพุทธเจ้าเป็นประมุขและเลี้ยงอาหารก็ยังได้บุญไม่เท่ากับเจริญอันนิจเจสัญญาสําเร็จชั่วเวลาลับนิ้วมือนี่ข้อแรกที่สุดจงตูความบริสุทธิ์ใจของพระพุทธเจ้าที่ท่านกล่าวมาอย่างนี้นี่เป็นพระพุทธภาสิทที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกอย่างนี้ ท่นนี้เราก็ออมองเห็นปึนข้อแรกว่าไหมพระพุทธเจา้าเนี่ยน่าเรื่องสายยิ่งกว่าหน้าเรื่องสายจนไม่รู้จะเรื่องสายยางไรเพระท่านมีความบริสุทธิ์ใจจนถึงกล้ากล่าวออกมาอย่างนี้โดยเอาพระองค์เองเข้าไปเป็นเ,เครื่องวัดเครื่องเทียนนั้นคำว่ามหากุตรนน,นนั่นระวังให้ดีๆมหากุตลขนองบางคนามสาลาวัดนนัเป็นเรื่องกามาวจร มหาบุคคลที่แท้จริงควรจะเป็นอย่างที่พระเจ้าทานว่าจเจริญอันนี้จสัญญาลักนิ้วมือเดียวอ,อยังดีกว่าการเรียงพระแบบนี้